ติดตามรับฟังข่าวต้นชั่วโมง News Update กับทีมข่าวสถานีวิทยุกระจายเสียงมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี
รับฟังข่าวต้นชั่วโมงโดยทีมข่าววิทยุราชมงคลธัญบุรีค่ะ กรมบัญชีกลางปรับปรุงหลักเกณฑ์การเบิกจ่ายค่าบรรเทาอาการข้อเสื่อมกลุ่มยาฉีดเข้าข้อดีเดย์ 19 เมษายน 2564 นายประภาสคงเอียดอธิบดีกรมบัญชีกลางเปิดเผยว่าในปีงบประมาณ 2563 มีจำนวนผู้ป่วยที่ใช้สิทธิสวัสดิการการรักษาพยาบาลข้าราชการที่ได้รับยากลูโคซามีนซัลเฟตจำนวน 39,560 ราย ผลการเบิกจ่ายยาดังกล่าวเป็นจำนวนเงิน 101.4 ล้านบาท ประกอบกับหลักเกณฑ์การเบิกค่ายาบรรเทาอาการข้อเสื่อมที่ออกฤทธิ์ช้าและกลุ่มยาฉีดเข้าข้อบรรเทาอาการข้อเสื่อมประกาศใช้มาตั้งแต่ปี 2558 รวมถึงราชวิทยาลัยแพทย์ออร์โธปิดิกแห่งประเทศไทยได้ทำการศึกษาวิจัยข้อมูลผู้ป่วยโรคข้อเข่าเสื่อมมีผลการศึกษาพบว่าปัจจุบันผู้ป่วยมีอายุเฉลี่ยลดลงอีกทั้งการได้รับยากลูโคซามีนซัลเฟตต้องได้รับยาในขนาด 1,500 มิลลิกรัมต่อวันเป็นเวลานาน 3 ปีจะช่วยลดอาการปวดและช่วยลดการแคบของข้อได้ดีกว่าการใช้ยาในระยะสั้นกรมบัญชีกลางจึงได้ร่วมกับราชวิทยาลัยแพทย์ออร์โธปิดิกแห่งประเทศไทยและชมรมศัลยแพทย์ข้อสะโพกข้อเข่าแห่งประเทศไทยพิจารณาทบทวนและปรับปรุงหลักเกณฑ์การเบิกค่ายาบรรเทาอาการข้อเสื่อมที่ออกฤทธิ์ช้าและกลุ่มยาฉีดเข้าข้อบรรเทาอาการข้อเสื่อมซึ่งมีผลบังคับใช้ตั้งแต่วันที่ 19 เมษายน 2564 เป็นต้นไป รับฟังข่าวครั้งต่อไปได้ในต้นชั่วโมงหน้ากับทีมข่าววิทยุราชมงคลธัญบุรีค่ะ
รับฟังข่าวต้นชั่วโมง News Update ครั้งต่อไป กับทีมข่าวสถานีวิทยุกระจายเสียง มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี ติดตามรับฟังข่าวต้นชั่วโมง News Update กับทีมข่าวสถานีวิทยุกระจายเสียง มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี
รับฟังข่าวต้นชั่วโมงโดยทีมข่าววิทยุราชมงคลธัญบุรีค่ะ นายจุรินทร์มั่นใจนายสินิตทำงานกระทรวงพาณิชย์ได้พร้อมลงนามแบ่งงานทางการแล้วยึดหลัก 14 แผนงานทำสำเร็จตามเป้า นายจุรินทร์ลักษณวิศิษฏ์รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ให้การต้อนรับนายสินิตเลิศไกลรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์คนใหม่โดยได้มีการลงนามในคำสั่งแบ่งงานอย่างเป็นทางการแล้วซึ่งได้มอบหมายให้นายสนิทดูแลภารกิจเดิมของนายวีรศักดิ์หวังสุภกิจโกศลซึ่งประกอบไปด้วยกรมทรัพย์สินทางปัญญากรมเจรจาการค้าระหว่างประเทศกรมพัฒนาธุรกิจการค้าสถาบันวิจัยและพัฒนาอัญมณีและเครื่องประดับหรือ GIT สถาบันระหว่างประเทศเพื่อการค้าและการพัฒนาหรือ ITD และศูนย์ส่งเสริมศิลปาชีพระหว่างประเทศ โดยนายจุรินทร์ระบุว่ามั่นใจจากประสบการณ์ทำงานที่ผ่านมาของนายสินิตในส่วนของฝ่ายนิติบัญญัติจะมีส่วนสำคัญในการทำหน้าที่ฝ่ายบริหารในตำแหน่งรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์ได้เป็นอย่างดีทำให้นโยบายของกระทรวงพาณิชย์บรรลุเป้าหมายประสบความสำเร็จสามารถแบ่งเบาภารกิจในส่วนของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์สร้างผลงานในการดูแลประชาชนและทุกภาคส่วนให้มีประสิทธิภาพสามารถทำราชการและรับใช้ประชาชนได้เป็นอย่างดีโดยการทำงานทั้งหมดนั้นยังคงยึดตามแผนงานกระทรวงพาณิชย์ปี 2564 จำนวน 14 แผนงานซึ่งถือเป็นแผนแม่บทในการทำงานไปในทิศทางเดียวกันและประสบความสำเร็จตามเป้าหมาย รับฟังข่าวครั้งต่อไปได้ในต้นชั่วโมงหน้ากับทีมข่าววิทยุราชมงคลธัญบุรีค่ะ
รับฟังข่าวต้นชั่วโมง News Update ครั้งต่อไป กับทีมข่าวสถานีวิทยุกระจายเสียง มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี ติดตามรับฟังข่าวต้นชั่วโมง News Update กับทีมข่าวสถานีวิทยุกระจายเสียง มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี
รับฟังข่าวต้นชั่วโมงโดยทีมข่าววิทยุราชมงคลธัญบุรีค่ะนักศึกษาวิศวกรรมการผลิตมทร.ล้านนา มอบผลงานจากปริญญานิพนธ์ช่วยวิสาหกิจชุมชนกลุ่มสตรีศรีป่าดูดอยสะเก็ดจังหวัดเชียงใหม่
นักศึกษาหลักสูตรวิศวกรรมการผลิตคณะวิศวกรรมศาสตร์มทร.ล้านนา ส่งมอบผลงานสิ่งประดิษฐ์ เครื่องปั่นสำหรับการผลิตน้ำพริกตาแดง ให้กับวิสาหกิจชุมชนกลุ่มสตรีศรีป่าดู่ ตำบลป่าลาน อำเภอดอยสะเก็ด จังหวัดเชียงใหม่ ณ สำนักงานหลักสูตรวิศวกรรมการผลิต คณะวิศวกรรมศาสตร์มทร.ล้านนา จังหวัดเชียงใหม่ เมื่อวันที่ 29 มีนาคม 2564 เครื่องปั่นสำหรับการผลิตน้ำพริกตาแดงเป็นผลงานของนายการดิษฐ์จินตกานนท์ นายนิติพงษ์พรหมเสน นายพลกรชัยทาน นักศึกษาหลักสูตรวิศวกรรมการผลิต คณะวิศวกรรมศาสตร์มทร.ล้านนาชั้นปีที่ 4 ที่ได้ร่วมกันศึกษาค้นคว้าวิจัยและประดิษฐ์ขึ้น ภายใต้โครงการปริญญานิพนธ์ระดับปริญญาตรี และได้รับการสนับสนุนจากสำนักงานเกษตรอำเภอดอยสะเก็ดจังหวัดเชียงใหม่ ที่ต้องการยกระดับกระบวนการผลิตน้ำพริกตาแดง และแก้ปัญหาให้วิสาหกิจชุมชนกลุ่มสตรีศรีป่าดู่ นายนิติพงษ์พรหมเสนหนึ่งในทีมนักศึกษาเปิดเผยว่า จากการที่ได้ลงพื้นที่เก็บข้อมูล พบว่ากระบวนการผลิตน้ำพริกตาแดงใช้เวลาในแต่ละขั้นตอนมาก ทำให้เกิดปัญหาความล่าช้าในการผลิต ไม่สามารถส่งสินค้าได้ตรงตามระยะเวลาที่ลูกค้ากำหนด สิ้นเปลืองทั้งแรงงานคนและพลังงานไฟฟ้า ทางกลุ่มจึงได้ค้นคว้าวิจัยทดลองจนได้เครื่องปั่นนี้มา โดยสามารถบดพริก 4 กิโลกรัมได้ภายในเวลาเพียง 6 นาที จากเดิมกลุ่มวิสาหกิจใช้เวลา 1 ชั่วโมง 8 นาที ถือว่าช่วยลดเวลาในการผลิตลงได้มาก ส่วนตัวเครื่องผลิตจากสแตนเลสเพื่อความสะอาดปลอดภัยของผู้บริโภค ทำให้กระบวนการผลิตน้ำพริกตาแดงมีคุณภาพได้มาตรฐาน สามารถลดต้นทุนการผลิตทั้งด้านแรงงานและพลังงานไฟฟ้า ส่งผลให้ต้นทุนต่อหน่วยลดลง ชาวบ้านมีรายได้เพิ่มขึ้น และสร้างความเข้มแข็งให้ชุมชนได้อย่างยั่งยืน สำหรับผู้ที่สนใจเครื่องปั่นสำหรับการผลิตน้ำพริกตาแดง สามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ว่าที่ร้อยตรีชัยภูมิศรีมา อาจารย์ประจำหลักสูตรวิศวกรรมอุตสาหการการผลิต คณะวิศวกรรมศาสตร์มทรล้านนา โทร 053-921-444 ต่อ 1236 ธริตีธนรัตนพิมลกุล วิทยุราชมงคลล้านนา รายงาน
กระทรวงการคลังเผยโครงการเราชนะประชาชนใช้แล้ว 32.4 ล้านคน จับจ่ายกว่า 178,733 ล้านบาท นางสาวกุลยาตันติเตมิตร ผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลัง ในฐานะโฆษกกระทรวงการคลัง เปิดเผยถึงความคืบหน้าของโครงการเราชนะ เมื่อวันที่ 29 มีนาคม 2564 ว่ามีประชาชนกลุ่มผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐจำนวน 13.7 ล้านคน ได้มีการใช้จ่ายตั้งแต่วันที่ 5 กุมภาพันธ์ 2564 จำนวน 68,407 ล้านบาท ประชาชนกลุ่มที่อยู่ในระบบฐานข้อมูลของแอปพลิเคชันเป๋าตังจำนวน 16.7 ล้านคน และมีการใช้จ่ายวงเงินสิทธิ์สะสมตั้งแต่วันที่ 18 กุมภาพันธ์ 2564 จำนวน 100,110 ล้านบาท และประชาชนกลุ่มผู้ที่ต้องการความช่วยเหลือเป็นพิเศษที่ผ่านการคัดกรองคุณสมบัติแล้วจำนวน 2.0 ล้านคน มียอดใช้จ่ายวงเงินสิทธิ์สะสมตั้งแต่วันที่ 5 มีนาคม 2564 จำนวน 10,216 ล้านบาท ทำให้มีผู้ที่ได้รับสิทธิ์ในโครงการแล้วรวมทั้งสิ้นจำนวน 32.4 ล้านคน คิดเป็นมูลค่าการใช้จ่ายหมุนเวียนในระบบเศรษฐกิจไทยกว่า 178,733 ล้านบาท รับฟังข่าวครั้งต่อไปได้ในต้นชั่วโมงหน้ากับทีมข่าววิทยุราชมงคลธัญบุรีค่ะ
รับฟังข่าวต้นชั่วโมง News Update ครั้งต่อไป กับทีมข่าวสถานีวิทยุกระจายเสียง มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี ติดตามรับฟังข่าวต้นชั่วโมง News Update กับทีมข่าวสถานีวิทยุกระจายเสียง มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี
รับฟังข่าวต้นชั่วโมงโดยทีมข่าววิทยุราชมงคลธัญบุรีค่ะ กรมสนับสนุนบริการสุขภาพเตือนภัยโฆษณาชักชวนจองวัคซีนโควิด -19 ผ่านกลุ่มไลน์จินซองกรุ๊ปชี้เข้าข่ายโฆษณาโอ้อวดเกินจริง นายแพทย์ธเรศ กษนัยรวิวงศ์อธิบดีกรมสนับสนุนบริการสุขภาพหรือสบส.กระทรวงสาธารณสุขเปิดเผยว่าล่าสุดสบส.พบเบาะแสการเปิดจองวัคซีนโควิด -19 ผ่านสื่อโซเชียลในกลุ่มไลน์ชินซองกรุ๊ปซึ่งมีการอวดอ้างว่าวัคซีนของตนนั้นมีประสิทธิภาพในการต่อต้านไวรัสโควิด -19 ที่กลายพันธุ์และสามารถเพิ่มภูมิคุ้มกันได้ถึง 100% จึงมอบหมายให้พนักงานเจ้าหน้าที่ของสบส.เร่งตรวจสอบข้อเท็จจริงถึงแหล่งที่มาของกลุ่มไลน์ดังกล่าวจากการตรวจสอบของพนักงานเจ้าหน้าที่และเจ้าหน้าที่ตำรวจในเบื้องต้นพบว่าข้อมูลการเปิดจองวัคซีนโควิด -19 ของกลุ่มไลน์ชินซองกรุ๊ปเป็นข่าวปลอมอีกทั้งกลุ่มไลน์ดังกล่าวไม่ได้มีการจัดตั้งในประเทศไทยแต่หากสบส.ตรวจพบว่าสถานพยาบาลเอกชนแห่งใดในประเทศไทยมีส่วนเกี่ยวข้องในกลุ่มไลน์ดังกล่าวจะดำเนินการเอาผิดตามกฎหมายโดยทันทีด้านทันตแพทย์อาคมประดิษฐ์สุวรรณรองอธิบดีกรมสนับสนุนบริการสุขภาพกล่าวว่ากระทรวงสาธารณสุขได้มีการจัดทำแอปพลิเคชัน LINE หมอพร้อมเพื่อรองรับการให้บริการวัคซีนช่วยอำนวยความสะดวกแก่ประชาชนและหน่วยบริการในการลงทะเบียนผู้รับวัคซีนติดตามอาการไม่พึงประสงค์ติดตามประเมินผลการให้วัคซีนจากหน่วยบริการทั่วประเทศได้อย่างครอบคลุมและเป็นการเพิ่มช่องทางการสื่อสารกับประชาชนโดยไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายแต่อย่างใดซึ่งกระทรวงสาธารณสุขได้นำรายชื่อกลุ่มเป้าหมายแรกในการรับวัคซีนเข้าสู่ระบบหมอพร้อมแล้วหากมีรายชื่อในระบบจะแสดงหน้าจอให้กดยืนยันการรับวัคซีนจากนั้นจะมีแบบประเมินคัดกรองก่อนรับวัคซีนเข้าสู่การนัดหมายสามารถเลือกสถานพยาบาลวันและเวลาในการรับวัคซีนได้รับฟังข่าวครั้งต่อไปได้ในต้นชั่วโมงหน้ากับทีมข่าววิทยุราชมงคลธัญบุรีค่ะ
รับฟังข่าวต้นชั่วโมง News Update ครั้งต่อไป กับทีมข่าวสถานีวิทยุกระจายเสียง มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี ติดตามรับฟังข่าวต้นชั่วโมง News Update กับทีมข่าวสถานีวิทยุกระจายเสียง มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี
รับฟังข่าวต้นชั่วโมงโดยทีมข่าววิทยุราชมงคลธัญบุรีค่ะผู้ประกอบธุรกิจด้านการท่องเที่ยวเตรียมเสนอโครงการท่องเที่ยวคนละครึ่งให้รัฐบาลพิจารณาให้ผู้ร่วมโครงการที่เดินทางท่องเที่ยวผ่านบริษัททัวร์จ่าย 50% และรัฐบาลจ่ายสมทบ 50% นางวริษาสุโกศลหนุนภักดีนายกสมาคมโรงแรมไทยเปิดเผยว่ารัฐบาลมีข้อสรุปแล้วที่จะช่วยเยียวยาธุรกิจภาคการท่องเที่ยวโดยมีโครงการทัวร์ทั่วไทยเพื่อมีการเดินทางเป็นกลุ่มผ่านบริษัททัวร์โดยรัฐจ่ายงบให้ผู้มีอายุ 18 ปีขึ้นไปรายละ 5,000 บาทสำหรับการท่องเที่ยว 3 วัน 2 คืนในวันธรรมดา ส่วนการบริหารจัดการระบบการตลาดจะต้องดูศักยภาพของบริษัททัวร์แต่ละรายส่วนกรณีที่สภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยเสนอโครงการท่องเที่ยวคนละครึ่งถือว่าเป็นโครงการที่ดีขณะนี้ไม่ว่าจะใช้วิธีการอย่างไรที่รัฐจะสนับสนุนค่าใช้จ่ายเพื่อกระตุ้นการท่องเที่ยวภายในประเทศถือเป็นเรื่องดีทำให้ทุกภาคส่วนของงานบริการได้ประโยชน์จากการกระจายเม็ดเงินแต่ส่วนตัวไม่มั่นใจว่าการท่องเที่ยวปีนี้จนถึงสิ้นปีนักท่องเที่ยวไทยจะมีกำลังซื้อมากน้อยเพียงใดหลังผ่านพ้นเทศกาลสงกรานต์ไปแล้วเพราะฉะนั้นทุกโครงการที่รัฐสนับสนุนงบให้เดินทางเพิ่มขึ้นสมาคมเห็นด้วยส่วนการป้องกันการทุจริตจากโครงการที่จะออกมาใหม่หากให้จองผ่านบริษัททัวร์ก็หาผู้รับผิดชอบไม่ยากภาครัฐตรวจสอบง่ายขึ้นด้านนางวณิชดาเรือนลูกศรอุปนายกฝ่ายการตลาดสมาคมธุรกิจท่องเที่ยวเชียงใหม่เจ้าของบริษัทรันเวลทัวร์พลัสเซอร์วิสจำกัดเปิดเผยว่าเห็นด้วยกับข้อเสนอโครงการท่องเที่ยวคนละครึ่งที่จะให้ผู้ร่วมโครงการท่องเที่ยวผ่านบริษัททัวร์โดยจ่าย 50% อีก 50% รัฐบาลจ่ายสมทบถือเป็นเรื่องที่ดีมากซึ่งก่อนหน้านี้โครงการทัวร์ทั่วไทยที่จ่าย 5,000 บาทนักท่องเที่ยวหักคืนได้ 40% มีลูกค้าสอบถามเข้ามาเยอะมากเพราะทุกคนอยากออกไปท่องเที่ยวถือว่าช่วยกระตุ้นการท่องเที่ยวได้ดีรับฟังข่าวครั้งต่อไปได้ในต้นชั่วโมงหน้ากับทีมข่าววิทยุราชมงคลธัญบุรีค่ะ
รับฟังข่าวต้นชั่วโมง News Update ครั้งต่อไป กับทีมข่าวสถานีวิทยุกระจายเสียง มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี ติดตามรับฟังข่าวต้นชั่วโมง News Update กับทีมข่าวสถานีวิทยุกระจายเสียง มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี
รับฟังข่าวต้นชั่วโมงโดยทีมข่าววิทยุราชมงคลธัญบุรีค่ะ กรมอนามัยแนะนำผู้ประกอบการขนส่งสาธารณะป้องกันคุมเข้มโควิด -19 ค่าสงกรานต์ประชาชนเดินทางกลับภูมิลำเนาหนาแน่น นายแพทย์สุวรรณชัยวัฒนายิ่งเจริญชัยอธิบดีกรมอนามัยคาดการณ์ว่าช่วงเทศกาลสงกรานต์นี้จะมีประชาชนจำนวนมากใช้บริการระบบขนส่งสาธารณะเพื่อเดินทางกลับภูมิลำเนาและท่องเที่ยวซึ่งอาคารสถานีขนส่งผู้โดยสารบางแห่งคับแคบมีการระบายอากาศไม่ดีอีกทั้งการเดินทางด้วยรถโดยสารสาธารณะอาจใช้เวลานานทำให้มีโอกาสเสี่ยงต่อการแพร่กระจายของโรคโควิด -19 ได้ ทั้งนี้มีความห่วงใยประชาชนจึงขอให้ผู้ประกอบการขนส่งสาธารณะมีมาตรการคัดกรองพนักงานและผู้โดยสารอย่างเคร่งครัดตั้งแต่จัดให้มีจุดบริการล้างมือด้วยสบู่และน้ำหรือเจลแอลกอฮอล์มีการเว้นระยะห่างระหว่างบุคคลอย่างน้อย 1 เมตรและจำกัดจำนวนผู้โดยสารไม่ให้แออัดมีช่องทางการจำหน่ายตั๋วโดยสารล่วงหน้าผ่านช่องทางต่างๆเช่นโทรศัพท์เว็บไซต์แอปพลิเคชันเพื่อลดความแออัดในการสัมผัสมีการทำความสะอาดห้องส้วมในสถานีขนส่งผู้โดยสารทุก2ชั่วโมงทำความสะอาดยานพาหนะพื้นผิวสัมผัสและอุปกรณ์ภายใน ที่มีการใช้งานร่วมกันบ่อยๆ จัดให้มีการระบายอากาศภายในอาคารอย่างเหมาะสม เช่น เปิดประตูหน้าต่าง เพื่อให้อากาศถ่ายเท และทำความสะอาดเครื่องปรับอากาศตามระยะเวลาที่กำหนด รับฟังข่าวครั้งต่อไปได้ในต้นชั่วโมงหน้า กับทีมข่าววิทยุราชมงคลธัญบุรีค่ะ
รับฟังข่าวต้นชั่วโมง News Update ครั้งต่อไป กับทีมข่าวสถานีวิทยุกระจายเสียง มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี ติดตามรับฟังข่าวต้นชั่วโมง News Update กับทีมข่าวสถานีวิทยุกระจายเสียง มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี
รับฟังข่าวต้นชั่วโมงโดยทีมข่าววิทยุราชมงคลธัญบุรีค่ะ กรุงเทพมหานครชี้แจงสายไฟสายสื่อสารเหนือเสาไฟสีลมซอย 4 กฟน. TOT เตรียมนำลงดิน 6 เส้นทางเขตบางรักเริ่มเดือนเมษายนนี้นายประภาสเหลืองสิรินภาผู้อำนวยการสำนักการจราจรและขนส่งกรุงเทพมหานครกล่าวถึงกรณีการเผยแพร่ภาพการต่ออุปกรณ์เหนือเสาไฟข้างทางบริเวณสีลมซอย 4ว่าจากการตรวจสอบพบว่าไม่ใช่สายของการเชื่อมกล้องวงจรปิดของสำนักการจราจรและขนส่งเนื่องจากระบบของกล้องวงจรปิดมีการใช้สายไฟลงดินหมดแล้วจึงไม่ทราบว่าเป็นของใครขอให้สอบถามไปยังสำนักงานเขตบางรักขณะที่นายประภาสโพสีมาศผู้ช่วยผู้อำนวยการเขตบางรักกล่าวภายหลังลงพื้นที่ตรวจสอบบริเวณหน้าสีลมซอย 4ว่าจากการตรวจสอบเป็นสาย2ประเภทโดยสายแรกเป็นสายสีดำกลมๆซึ่งเป็นสายโทรศัพท์ของบริษัท TOT จำกัดโดยเชื่อมต่อจากตู้โทรศัพท์เข้าไปในซอยที่มีบ้านเรือนของประชาชนที่อยู่แต่ละอาคารส่วนสายที่2เป็นสายไฟฟ้าของการไฟฟ้าคลองเตยซึ่งเคยติดตั้งไว้เพิ่มเติมในช่วงที่มีการจัดงานถนนคนเดินสีลมที่ผ่านมาแต่สายทั้งหมดทางการไฟฟ้าคลองเตยและ TOT จะมีโครงการร่วมกันเพื่อนำสายไฟฟ้าและสายโทรศัพท์ลงดินทั้งหมด6เส้นทางในเขตบางรักอาทิเส้นทางถนนเจริญกรุงสี่พระยาหรือสาทรเหนือรวมระยะทางประมาณ15กิโลเมตรโดยจะเริ่มดำเนินการตั้งแต่เดือนเมษายนเป็นต้นไป รับฟังข่าวครั้งต่อไปได้ในต้นชั่วโมงหน้ากับทีมข่าววิทยุราชมงคลธัญบุรีค่ะ
รับฟังข่าวต้นชั่วโมง News Update ครั้งต่อไป กับทีมข่าวสถานีวิทยุกระจายเสียง มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี ติดตามรับฟังข่าวต้นชั่วโมง News Update กับทีมข่าวสถานีวิทยุกระจายเสียง มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี
รับฟังข่าวต้นชั่วโมงโดยทีมข่าววิทยุราชมงคลธัญบุรีค่ะ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมพร้อมชี้แจงหากยูเนสโกมีคำถามกรณีทักท้วงกรมชลประทานสร้างอ่างน้ำดงพญาเย็นเขาใหญ่ระบุเป็นเพียงการศึกษาระบบน้ำ นายวราวุฒิศิลปะอาชารัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมกล่าวถึงกรณีที่ยูเนสโกทักท้วงกรณีกรมชลประทานเข้าศึกษาข้อมูลสร้างอ่างเก็บน้ำคลองวังมืดและอ่างเก็บน้ำลำพระยาธานในผืนป่าดงพญาเย็นเขาใหญ่ว่ายูเนสโกไม่ได้ถามเพียงส่วนใดส่วนหนึ่งโดยในบริเวณอุทยานแห่งชาติที่เป็นมรดกโลกมีแผนการศึกษาอ่างเก็บน้ำใหญ่ๆอยู่หลายเขื่อนเป็นไปตามปกติภาพรวมของมรดกโลกยูเนสโกจะมีความเป็นห่วงและกังวลซึ่งเรื่องดังกล่าวได้สอบถามประเทศไทยมาระยะหนึ่งแล้วกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมได้ตอบกลับว่าเป็นเพียงแผนการศึกษาเรื่องการวางระบบน้ำไม่ได้หมายความว่าจะดำเนินการก่อสร้างแผนการศึกษาดังกล่าวยังไม่มีการทำ EIA อนุมัติโครงการหรือก่อสร้างอย่างไรก็ตามส่วนกรณีที่อาจทำให้เสี่ยงต่อการหลุดมรดกโลกนั้นนายวราวุธระบุว่ากรณีนี้เป็นกรณีเดียวกับอุทยานแห่งชาติแก่งกระจานที่มีกระแสข่าวว่าจะชะลอการยื่นขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกแต่แท้จริงแล้วในเดือนกรกฎาคมนี้จะมีการประชุมเพื่อยื่นขึ้นมรดกโลกจึงขอให้ประชาชนเช็คความแม่นยำของข่าวก่อนเพราะสื่อบางสื่ออาจนำเสนอข่าวคลาดเคลื่อนทำให้ประชาชนเข้าใจผิดอย่างไรก็ตามหากยูเนสโกจะดำเนินการอะไรต้องมีการสอบถามก่อนดำเนินการทุกอย่างซึ่งกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมก็พร้อมที่จะชี้แจงรับฟังข่าวครั้งต่อไปได้ในต้นชั่วโมงหน้ากับทีมข่าววิทยุราชมงคลธัญบุรีค่ะ
รับฟังข่าวต้นชั่วโมง News Update ครั้งต่อไป กับทีมข่าวสถานีวิทยุกระจายเสียง มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี ติดตามรับฟังข่าวต้นชั่วโมง News Update กับทีมข่าวสถานีวิทยุกระจายเสียง มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี
รับฟังข่าวต้นชั่วโมงโดยทีมข่าววิทยุราชมงคลธัญบุรีค่ะรองโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติเตือนผู้ซื้อเซิร์ฟสเก็ตออนไลน์ระวังถูกมิจฉาชีพหลอกแนะตรวจสอบประวัติผู้ขายเลือกชำระเงินปลายทางเพื่อให้แน่ใจว่าได้สินค้า พันตำรวจเอกกฤษณะพัฒนาเจริญรองโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติและโฆษกกองบัญชาการตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยีหรือบช.สอท.กล่าวถึงกรณีที่สื่อสังคมออนไลน์นำเสนอเรื่องเตือนภัยมิจฉาชีพหลอกขายเซิร์ฟสเก็ตสูญเงินกว่า2ล้านบาทเจอผู้เสียหายอีกนับร้อยว่าขณะนี้เซิร์ฟสเก็ตกำลังได้รับความนิยมอย่างมากจึงทำให้สินค้าขาดตลาดดังนั้นประชาชนจึงหันมาเลือกซื้อสินค้าผ่านการพรีออเดอร์ผ่านสื่อสังคมออนไลน์ต่างๆซึ่งเหล่ามิจฉาชีพได้ฉวยโอกาสในการหลอกขายสินค้าโดยจะประกาศรับพรีออเดอร์เซิร์ฟสเก็ตลวดลายต่างๆต่อมาก็จะให้เหยื่อชำระค่าสินค้าก่อนเพื่อเป็นการมัดจำจากนั้นจะล่อลวงเหยื่อด้วยการยื่นข้อเสนอว่าหากชำระเต็มจำนวนมาก่อนจะได้ส่วนลดเมื่อเหยื่อหลงเชื่อและโอนเงินไปตามข้อเสนอสุดท้ายไม่มีการส่งสินค้าให้จริงทำให้เกิดความเสียหายจึงขอแนะนำแนวทางการหลีกเลี่ยงป้องกันการถูกหลอกลวงขายสินค้าออนไลน์ในรูปแบบดังกล่าวโดยในการซื้อขายสินค้าออนไลน์ควรตรวจสอบประวัติผู้ขายว่าเคยมีประวัติฉ้อโกงหรือไม่ควรอ่านรีวิวสินค้าจากบุคคลที่มีตัวตนจริงๆว่าเคยได้รับสินค้าจากผู้ขายรายนั้นจริงหากเป็นไปได้ควรเลือกชำระสินค้าแบบเก็บเงินปลายทางเพื่อให้เกิดความมั่นใจว่าจะได้รับสินค้าจริงและควรใช้วิจารณญาณทุกครั้งก่อนโอนเงินอย่าหลงเชื่อว่าตนโชคดีเจอของดีราคาถูกหรือเจอข้อเสนอที่น่าสนใจแล้วรีบโอนเงินมิเช่นนั้นอาจจะต้องเสียเงินฟรีเพราะเล่ห์เหลี่ยมของเหล่ามิจฉาชีพ รับฟังข่าวครั้งต่อไปได้ในต้นชั่วโมงหน้ากับทีมข่าววิทยุราชมงคลธัญบุรีค่ะ
รับฟังข่าวต้นชั่วโมง News Update ครั้งต่อไป กับทีมข่าวสถานีวิทยุกระจายเสียง มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี ติดตามรับฟังข่าวต้นชั่วโมง News Update กับทีมข่าวสถานีวิทยุกระจายเสียง มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี
รับฟังข่าวต้นชั่วโมงโดยทีมข่าววิทยุราชมงคลธัญบุรีค่ะ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลรัตนโกสินทร์วิทยาเขตวังไกลกังวลจัดโครงการรักเทียนทะเลปีที่2ภายใต้โครงการอนุรักษ์พันธุกรรมพืชอันเนื่องมาจากพระราชดำริสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี
สำนักงานการศึกษาทางไกล มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลรัตนโกสินทร์ วิทยาเขตวังไกลกังวล จัดโครงการรักเทียนทะเลปีที่ 2 ภายใต้โครงการอนุรักษ์พันธุกรรมพืชอันเนื่องมาจากพระราชดำริ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ณ ลานกิจกรรมมาร์เก็ตวิลเลจหัวหิน โดยมีผู้ช่วยศาสตราจารย์นภาพร นาคทิม รองอธิการบดีประจำวิทยาเขตวังไกลกังวล เป็นประธานในโครงการ โดยโครงการจัดให้มีการให้ความรู้เกี่ยวกับการอนุรักษ์และขยายพันธุ์ต้นเทียนทะเล ซึ่งได้รับเกียรติจากนายสิทธิศักดิ์ เสียงหวาน หรือครูหมึกบอนไซ นายพิสิทธิ์ อริยะอมรกุล นายกสมาคมผู้เพาะเลี้ยงบอนไซไทย เป็นวิทยากรบรรยายและสาธิตการทำไม้ดัด เพื่อเพิ่มมูลค่าให้กับไม้กระถาง ตลอดจนเปิดโอกาสให้ผู้เข้าร่วมโครงการได้ลงมือดัดไม้จริงภายในโครงการอีกด้วย ทั้งนี้โครงการมีวัตถุประสงค์เพื่อให้ประชาชนเกิดความสำนึกในการหวงแหนทรัพยากรและการสร้างองค์ความรู้ในการใช้ประโยชน์ในเชิงพาณิชย์ บนฐานของการอนุรักษ์และปกปักรักษาทรัพยากร สำนักงานประชาสัมพันธ์ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลรัตนโกสินทร์ รายงาน
สมาคมผู้ผลิตเครื่องสำอางแนะภาครัฐให้ผู้ประกอบการเดินหน้าผลิตสินค้าเต็มที่ เชื่อช่วยกระตุ้นตลาดให้กลับมาคึกคักหลังปี 2563 ติดลบ 4.6% นางเกตมณี เลิศกิจจา นายกสมาคมผู้ผลิตเครื่องสำอางไทยเปิดเผยว่า อยากให้รัฐบาลเร่งออกกฎหมายสร้างความชัดเจนในการใช้สาร CBD จากกัญชงแก่ผู้ประกอบการมีการยกตัวอย่างรายละเอียดให้ชัดเจนว่าต้องใช้ปริมาณเท่าไหร่กับผลิตภัณฑ์อะไรบ้างเพื่อให้ผู้ประกอบการในแต่ละอุตสาหกรรมเดินหน้าพัฒนาสินค้าใหม่ในตลาดได้โดยเฉพาะตลาดเครื่องสำอางที่หากมีส่วนผสมของกัญชงจะยิ่งสร้างความคึกคักได้มากขึ้นจากปีนี้มีการคาดการณ์ว่าภาพรวมตลาดเริ่มฟื้นตัวดีขึ้นจากผู้บริโภคเริ่มมีการใช้จ่ายและออกนอกบ้านแต่คาดการณ์ว่ายังไม่กลับมาเติบโตเท่ากับปี 2562 ทั้งนี้ในปี 2562 ตลาดเครื่องสำอางในไทยเติบโต 6.7% มากกว่าตลาดโลกที่โต 5.5% และในปี 2563 ตลาดติดลบครั้งแรกเป็นประวัติการณ์ที่ 4.5% มีมูลค่าอยู่ที่ 3.07 แสนล้านบาทจากผลกระทบของไวรัสโควิด -19 ซึ่งแม้จะมียอดขายจากเจลแอลกอฮอล์ที่ผู้บริโภคตื่นตัวและซื้อกักตุนจำนวนมากและยังมีการบำรุงผิวแต่ไม่สามารถพยุงตลาดรวมที่ผู้บริโภคไม่กล้าใช้เงินและลดการใช้เครื่องสำอางเพราะสวมหน้ากากอนามัยลดการออกจากบ้านได้รับฟังข่าวต้นชั่วโมงครั้งต่อไปได้ในเวลา 21 นาฬิกากับทีมข่าววิทยุราชมงคลธัญบุรีค่ะ
รับฟังข่าวต้นชั่วโมง News Update ครั้งต่อไป กับทีมข่าวสถานีวิทยุกระจายเสียง มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี